ครับ สวัสดีครับนะครับ ตอนนี้มาชม แร็คหลังคารุ่นแคมปิ้งเวิลด์นะครับ ติดกับฟอร์จูเนอร์โฉมเก่ามาชมนะครับ แร็คหลังคารุ่นแคมปิ้งเวิลด์นะครับ หรือรุ่น Cpw นะครับ ติดฟอร์จูเนอร์โฉมเก่า ไม่ว่าจะเป็นหน้ายักษ์หน้าแชมป์นะครับ ได้หมดนะครับตัวนี้ นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวนี้ถาดกว้างเมตร 10ยาวเมตร 60นะครับ ติดตั้งโดยไม่ต้องใช้คานขวางนะครับ การจับยึดบางท่านไม่มีคานขวางจะแข็งแรงหรือเปล่านะครับ แข็งแรงนะครับ มาดูกันใกล้ๆนะครับ เพราะว่าจุดยึดตรงนี้จะเป็นเหล็กฉากนะครับ จุดรับน้ำหนักนะครับ ไม่ต้องใช้คานขวาง เอาตัวยูมาล็อกกับราว ตรงนี้ได้เลยนะครับอ้าวดูด้านบนเป็นยังไง นะครับ ก็จะเป็นร่องสไลด์แบบนี้บากตะแกรงนะครับ ติดตั้งง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับติดตั้งกันได้ง่าย ๆเลย นะครับ ตัวนี้นะครับ ติดออกมาแล้วด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ติดออกมาแล้วก็จะหล่อประมาณนี้แหละครับ ผม นะครับมาดูนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นป้ายยาวนะครับ ช่วยลดเรื่องเสียงลมนะครับ ตัวนี้ เวลาวิ่งไม่มีเสียงลมตีตะแกรงนะครับ ตัวนี้เงียบกริบนะครับ ด้านหลังก็จะมี อักษร RP 4x4 นะครับ ด้านข้างก็มีอักษร Camping World นะครับ ความสูง2ระดับนะครับ ตัวนี้ติดออกมาแล้วหล่อเท่นะครับ ตัวนี้